ต่อแต่เขียวแต่องนุ่มสามทิดชาแนลสวัสดีครับผม ครับกะสวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี เฮาทุกผู้ทุกคนครับ ครับวันนี้กะมาพบมาพอกับสามทิดคือเก่ามื้อนี้พาพี่พาน้องขึ้นมาพี่ละครับมาหน้าพี่สาวมาหน้ายานางพี่ละหน้าสามทิดพี่ละหน้าข้างบนพี่ครับหน้าเหนือพี่ ครับบรรยากาศ คือเก่าขี่ฟ้า ปกคลุมคือเก่าหรอครับแต่ว่าฮ้อนเอาดีแน่แต่มื้อนี้มีลมครับ ครับก่อนอื่นเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่สามสิบเอ็ดเนาะครับวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ สิ้นเดือน มื้อสุดท้ายแล้วครับของเดือนกรกฎาคม ต่อไปก็เป็นเดือนสิงหาแล้วครับ ครับมื้อนี้สามทิดออกมาหน้าว่าสิมาเบิ่งน้ำเบิ่งท่าให้พี่สาวนี่ล่ะพอดีช่วงเช้าก็พอมีเวลาในจังน้อยช่วงบ่ายสามทิดสิได้พายายนางไป พุละทางตำบลโคกสูงแล้วครับไปหาพี่หาน้อง เห็นเพิ่นว่าเพิ่นเอาน้ำบ่ท่าออกมาหน้าครับเพิ่นกั้นไฟอัดไฟก็เลยออกมาเบิ่งให้พี่สาวแต่ว่าหน้าเฮานี่บ่ทันได้มีน้ำเลยมีแต่น้ำแก่น้ำขังสิครับ ของเพิ่นเต็มหมดแล้ว นี่ครับเพิ่นเต็มหมดแล้วในหน้าค้างกันครับ ผุดเต็มไปหมดเลยครับ ก็บ่ได้ออกมาอัดมากั้นซอยเพิ่นดอกแต่ว่าเพิ่นก็บอกให้มาเอา ซ้ำซ่าน้ำมันออกทอครับแต่ว่าบ่รู้ว่าทอของเฮาเนี่ยมันสิออกบ่มันค่อนข้างสิอยู่สูง เพิ่นกับผ้ากันอัดกันกั้นว่องใดว่องสองสามมือขึ้นหลังนั่นแหละครับ บ่ได้ออกมาเฮ็ดซอยเพิ่นดอกนี่ เขาเฮาก็ถือว่าเกิดดีอยู่ เขาก็งามหญ้าก็หลายครับ นี่เขาเจ้าครับเขาเจ้า หญ้าตัดไปก็ยาวเร็ว ที่ได้ออกมากำจัดมาตัดอีกอยู่ แต่ว่าน้ำอยู่ฝาย คุณพ่อสสมานผุนมันก็ออกมาอยู่หรอกครับ ฝายนั่นมันมันค่อนข้างที่สูงกว่าหน้าเฮาคือที่บอกไปนั่นแหละ แต่ว่าพระท่านเอามา นี่ อันนี้ข้าวเหนียวครับ หลังจากที่มันงอกมันขาวไป ถึกน้ำถึกท่าก็เริ่มเขียวขึ้นมาแล้วล่ะครับ แต่ว่าอันโซนทางพี่ ก็อยากใส่น้ำฝายนี่อยู่ ฝายมันบ่ไกลกันครับฝายหนึ่งอยู่หันฝายหนึ่งอยู่ข้างล่างนี่ครับ ให้ว่าใส่น้ำ สองฝาย โอ้ปลาหลายดีครับนี่ พูดนะปลาเค็งน้อย น้ำเป็นดำๆก็จริงครับมันดำน้ำใบยูค่านี่แหละมันลนลงมา กระเสียวน้ำเขามาครับนี่มันมันน้ำมัน เขามาขังอยู่เทือนึง เขามันเลยเปื่อยครับพี่สาวเลยลด เลยเอาออก เลยระบายน้ำออก มาที่นี่ต้นเขามันเริ่มแข็งแล้วเสียวเขามาแล้ว จังเสีย การตาลก็ลงมาทับบ่ได้ออกมาโดน ตั้งแต่วาน ไปก็ออกมาขี่ผ่านมาเบิง อยู่บ่จักเถือครับไปไปเบิงน้ำก่อน เดี๋ยวสิพาพี่ป้าน้องเฮาขึ้นไปเทิง โน่น แปลงข้าวโพดแปลงถั่วยานางอยู่ ไปอัปเดตให้พี่น้องเขาเบิง เนี่ย เบิ้งทอดู สามจิตว่ามันบ่ออกแล้ว มันสูง นี่ นิดเดียวครับนี่ เดี๋ยวสีร่องเฮ็ดลองเบิ้ง เดี๋ยวลงไปเฮ็ดลองเบิ้งก่อนพี่น้องเพราะว่าบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำเอาครับ น้ำมันอ่อนจากน้อยแล้วพี่น้องบ่อ่อนจากน้อยแล้วอ่อนแห้ง เพราะว่ามันกะสองสามมือแล้วตั้งแต่เพิ่น ปิดฝายกันฝายมา ฝนกับบ่ตกครับมันเป็นน้ำเก่าสะสมซื่อๆไหลอยู่แต่ว่าบ่เต็มท่อครับเครื่องท่อ นี่ทาง ปลายท่อครับ ปลายท่ออยู่ทางนี้ ไหลไปแล้ว เอาปล่อยให้มันไหลอยู่นี่ละ แล้วก็มันเป็นหากไผ่น้ำครับมันค่อนข้างสี ไอ แตงคลองน้ำยาก หากไผ่มัน คุ้มไปครับนี่ต้องสีเอาออกอยู่ครับแรงนี่สีเอาออกอยู่ นั่นไหลไปอยู่ไหลแห้งเติบอยู่หรอก ถ้ามันบ่ ลดระดับลงก่อนก็สิเกือบทั่วหน้าพุ่นละ ไปบัดนี้ สามทิดก็เอา เครื่องตัดหญ้ามานำเดียเอาไว้หน้าสามทิดพุ่นหน้าข้างล่างพุ่นครับข้างล่างข้างลุ่มพุ่น เนี่ยคู่หวยขั้นหวย มันบ่ได้มา ดูแลรักษามันก็เลย ค่อนข้างสีหกสีลกจังสี่ครับ มีเวลาพุ่นละส่วนพี่สาวอยู่ ยังบ่ท่าน ไอ้มีเวลาพร้อมกันปานใดหยุดพร้อมกันปานใด นี่ครับหน้าค้างกัน ของเพิ่นเต็มหมดแล้ว ลำห้วยก็สิไปประมาณนี้ไฟก็สิอยู่ข้างหน้านี่ครับนี่ ไป ให้มันไหลอยู่นี่ละ มืออื่นคือว่ามือแรงจังให้พี่สาวมาเบิ่ง ไหลซ้ำนี่มันบ่ทัวง่ายดอกครับ แต่ไหล แปลงแต่ละมองก็ต้องใส่เวลาด่วน เอาน้ำเข้านา หรือว่านกับค่าทำงาน มือ ก่อนมือได้นะก็ได้เข้าเมืองขอนแก่น พาเพิ่นไปกับบ่ว่างจังซี่แหละครับสามทิศ บ่สิว่าง หลายแห้งเติบอยู่ดอก นั่น ไปเอา กูละปล่อยมันไหลอยู่นี่จังมาเอาไปแปลงอื่นให้อื่น ไปเดี๋ยวสามทิศขอยางตรวจสอบเบิ้ง ให้เบื้องหน้าจะเข้ากันเดี๋ยวเขาจังไปพ่อกันอยู่พุ่นละ อยู่เทิงแปลงข้าวโพดยะนางแปลง ตัวลิสงยะนางข้างบนพุ่นละครับ อ่ะขึ้นมาหอดโน่นขึ้นมาหอดแปลงทั่วแปลงข้าวโพดยะนางแล้วครับ นี่แหละครับ หลังจากผ่านไป ประมาณสองอาทิตย์เกือบสองอาทิตย์พี่น้องตั้งแต่ สามทิศพาพี่พาน้องมาเบิ้งพุ่นละตอนนี้ก็เริ่ม ออกดอกแล้วครับนี่อันนี้ถั่วลิสง ถั่วลิสงถั่วลิสงถั่วดิน นี่ครับของยานาง สอบถามแล้วของยานางสองสองคู่นี่ครับคู่นี้กับคู่นี้ คู่นี้กับคู่นี้ส่วนคู่ ข้างๆกันนี่ก็น่าสิเป็นของผู้ซอยวิทยาครับกับของป้า นี่ของผู้ซอยวิทยาครับ มันอันปุ่นกับบุหู น่าสิเป็นแปลงนี่แหละของผู้ซอยวิทยา อันนั้นน่าสิเป็นของป้าครับ พูนเขาโพดเล่า เง่าแล้วเด้เพียงข้อแล้วครับ ไปยางเลาะไปตั้งพี่ก่อน ให้หญ้ามันคุ้ม เอ้ยให้ใบมันคุ้มหญ้าคุ้มหยังอยู่นี่ละ อีกประมาณ บ่เกินสามเดือนก็ได้ เก็บผลผลิตแล้ว ของยางหญ้าหลายจังหน่อย นี่ของป้านี่เพิ่นปลูก เกิดดีครับปลูกที่ปลูกใกล้กันปลูกชิดกัน แล้วกับเพิ่นเที่ยวมา กับจัดวัชพืช เสียหญ้าถอนหญ้าเรื่อยอยู่นี่ของเพิ่น โอ้งามงาม ข้าวโพดข้าวเหนียวครับข้าวโพดม่วงแต้ม จังสิจังสิ นี่ หมองที่มันบ่ถือ มันยุคห่างยุคไกล มันเลยดูแลลำบาก ก็สิบ่ พอได้ค่า ไถค่าปุ๋ยค่ายาขึ้นอยู่บ่ อันนี้ก็ให้เขามาไถอีกแล้วพี่สาวก็ได้ แต่ว่าไถหญ้ามันก็เลี้ยวครับหญ้าก็แห้งแล้วก็กำจัดไอ้ หมามุ้ยมันก็แง่ไปในน้ำในโต งามของเราแล้ว ฝนก็ตกมาใส่ให้ในไข่แห้งแล้วนี่ครับดินเริ่มแห้งแล้ว ตั้งตีก็ต้องมาลกมาถอนหรอกครับ ต้นนางต้นหยังมัน พุ่นละเราว่างเราหยังพุ่นละจังสิพาเราออกมา เห็ดเป็นคู่จังสี่ครับเป็นคู่เป็นร่อง แถวหนึ่งกับประมาณสี่ห้าต้นนี่แถวนี้ ม่วงแต้มม่วงแต้มข้าวโพดข้าวเหนียว ทั้งพี่มันหย่อนแสงเดี๋ยวย่างไปเบิ่งทั้ง พี่ กล้วยกับว่าท่านแก่ดอกว่าที่เบิ่งกล้วยว่าที่ตัดเครือกล้วยไปน้ำท่านได้แก่ กนาสิประมาณบุญ ข้าวสากพอดี กับไอ้ต่อเฮาพอดีล่ะเอาใส่บุญข้าวสาก นี่ กล้วยเชื่อนี่พอดีครับบุญข้าวสากพอดี นี่ อันนี้ก็พอท่านในสุด พอท่านในสุดปี อันนี้ก็กำลังที่ถอด ปี นี่ครับ ตะกี้ตะกอนเขาพออยู่ เอามาปลูกเป็น คนแรกๆครับของข้างบนนี่ โอ้เคียไงตะกี้ อันนี้มันเพิ่น อ่ะมาเบิ่งทางผีมันยังบ่ย้อนแสงอย่างงามเลย แห้งแล้วดินก็ได้ ฝนบ่ตกหลายมือแล้วเมื่อคืนก็ล่มมาลือตืดเท่ามาวันที่ตกก็บ่ตก แตงก็ปลูกไว้จักสิได้กินบ่ได้กิน ยาวเร็วอยู่ นี่ของ ข้างกัน ปลูกไล่ๆกันครับ ยาวเร็วอยู่ข้าวโพดเรา ไปเฮา โง่ขึ้นอวยขึ้นตัว ครับที่ก็สิได้ไปตัดเนี่ยอยู่หน้าลุ่มพุ่นละหน้าลุ่มหน้าลาง ของบนนั้นน้องสาวก็มาตัดเอาไปให้งัวอยู่ครับอยู่ขั้นหน้าน่ะ เฮาก็สิได้ไปตกไปแต่ง แต่ว่าก็สิตัดได้ซ้ำใดเพราะว่าตอนนี้ก็สวยเติบซ้ายเติบแล้ว ช่วงบ่ายก็สิพายายนางไป หาพี่หาน้อง ไปยามมึง พ่อลุงแม่ป้าส่งเป็นบ่สบาย กลับมาพุ่นละจังสี โง่ขึ้นมาคันมีเวลาก็จังสีมาตัดอีกเนาะพี่น้อง ไป นี่ละบรรยากาศพาพี่พาน้องมาเอาน้ำเขาหน้า เอาน้ำใส่เขาครับเห็นเพิ่นไปบอกมันว่าเพิ่นอัดไฟการไฟกันเลยออกมาเบิ้งแล้วก็ ขึ้นมาพาพี่พาน้องมาอัปเดตเบิ้ง แปลงเกษตรแปลงทั่วลิสงแปลงทั่วดินแปลงข้าวโพดยายนางก็ถือว่าใหญ่เร็วเติบโตเร็วอยู่ครับ เอาสำหรับบรรยากาศตรงให้ตรงหน้าบรรยากาศ แปลงเกษตรสามทิดกสิฝากที่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ เอาครับท่านี้สามทิดก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเฮามาสู่กุสุคนที่เขามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับคลิปหน้าสามทิดสิพาพี่พาน้องไปยังกันจังคอยชมคอยติดตามครับครับสำหรับคลิปนี้สามทิดก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ